สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปุ๋ยจะพาทุกคนมา paint ดันดันดัน Cryptek Geomancer ค่ะจากกล่อง Tomb World Kill Team ล่าสุดนี้เลย ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเขาจะได้เป็นตัว Necron แล้วก็เป็นตัวของ Death Watch นั่นเองค่ะสองฝั่งแบบสองฝ่ายจุกๆเลย แต่ว่าเราจะมาเห็นของตัว Geomancer กันโดยเฉพาะกันเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาแบบ เรียกว่าเป็น Necron เนาะที่ถูกปลุกขึ้นมาจาก Tomb World นั่นเองค่ะ ซึ่งปุ๋ยก็ได้ปลุกมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะมาทำสีในวันนี้ ซึ่งเราอย่ามัวรอช้ากันเลยดีกว่าค่ะ เราไปดูสีที่เราจะใช้กับตัว Geomancer กันก่อนเลยดีกว่า ไปดูกันเลย ซึ่งเริ่มมาเนี่ยก็แน่นอนว่าปุ๋ยจะเริ่มจากการสเปรย์ Lead Belcher ค่ะ หรือว่าการสเปรย์ primer ลงไปทั่วทั้งตัวของโมเดลเลยค่ะ ถามว่าทำไมเราถึงต้องสเปรย์ primer ลงไปก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่า ขั้นตอนนี้เนี่ยจะค่อนข้างประหยัดเวลาค่ะในการลงสีแถมสีเนี่ยมันจะเข้าไปในซอกในหลืบที่พู่กันเราเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยป้องกันการหลุดลอก แล้วก็ทำให้สีในชั้นต่อมาเนี่ยติดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จกันแล้วกับสีแรกของเรา เพราะงั้นเราไปดูสีที่เราจะใช้เป็นสีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ ปุ๋ยก็จะใช้ Abaddon Black ในการลงส่วนที่เป็นเครื่องดำทั้งหมดเลยค่ะของตัว Geomancer ซึ่งนั่นก็คือส่วนที่เป็นด้ามอาวุธค่ะ แล้วก็รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นเกราะของเขาด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากให้มันออกไปในแนวแบบว่าเกลอะๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะใช้วิธี dry brush ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยปุ๋ยอยากให้มันออกแนวแบบเหมือนหน้ากล่องเลยก็เลยลงไปเลยค่ะ และในส่วนต่อไปปุ๋ยจะมาที่ Kabalite Green ค่ะ หรือว่าส่วนที่เราต้องการให้เกราะของเราเนี่ยมีสีเขียวขึ้นมานั่นเอง ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็ลงไปเลยค่ะสองรอบแบบชัดๆจัดเต็ม ใครที่อยากให้มันเห็นได้ชัดเนี่ยก็พยายามให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยลงอีกรอบนึงไม่อย่างนั้นตัวสีของเรามันจะขรุขระนั่นเองค่ะ และในส่วนของ Celestra Grey ค่ะ ปุ๋ยจะใช้สีนี้ในการลงส่วนที่เราต้องการให้มันเรืองแสงขึ้นมาค่ะ อย่างเช่นลูกกลมๆบริเวณตัวส่วนอาวุธค่ะ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นปลายอาวุธด้วย รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นหน้ากากของ Geomancer ด้วยนะคะทุกคน ในส่วนของ Retributor Armor ค่ะ หรือว่าส่วนเครื่องทองของเรานั่นเอง ซึ่งปุ๋ยจะใช้สีนี้ในการลงส่วนที่เป็นอาวุธค่ะ ซึ่งเป็นในส่วนด้ามแล้วก็ตรงปลายเนาะ รวมไปจนถึงส่วนที่เราต้องการให้เครื่องหัวของเราเนี่ยเป็นสีทองค่ะ ทาลงไปได้เลยสองรอบเพื่อให้เห็นชัดนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ใช้เพียงแค่ไม่กี่สีเองนะเนี่ย เท่านี้สี base ทั้งหมดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยที่มันเร็วเนี่ยก็เพราะว่าปุ๋ยลง Lead Belcher เป็น primer ก่อนเลยไง อ่า มันก็จะช่วยประหยัดเวลามากๆเลยในการลงสีจุดอื่นๆค่ะ เพราะมีสีแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่เราต้องมาเก็บรายละเอียดกัน ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเนี่ยปุ๋ยจะพาทุกคนมาลงในส่วนที่เป็นเงาแล้วค่ะ หรือว่าการลงเฉดนั่นเอง ซึ่งเราก็สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย Geomancer ของเราจะใช้เฉดสีอะไรบ้าง เพราะงั้นเราไปลุยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ Go!
เราจะมากันที่ Nuln Oil หรือว่าสีเฉดสีแรกของเรากันเลยดีกว่า เพราะว่าปุ๋ยจะใช้สีนี้ในการลงส่วนที่เป็นเครื่องเงินทั้งหมดเลยค่ะ รวมไปจนถึงเกาะของเขาด้วยนะคะ อย่างเช่นในส่วนที่เป็นร่องๆเนี่ยเราอาจจะทาให้มันเข้มขึ้นมา ก็อาจจะทาสองรอบไปเลยก็ได้นะคะ ไปต่อกันที่ Reikland Fleshshade ค่ะ เพราะปุ๋ยจะใช้ในส่วนที่เป็นเครื่องทองทั้งหมดของเราเลย ก็จะเป็นในส่วนเครื่องหัวค่ะ รวมไปจนถึงอาวุธด้วยเช่นกัน
เราจะไปกันต่อที่ Tesseract Glow ค่ะ ซึ่งไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน เพราะว่าสีนี้เนี่ยไม่ใช่สีเฉดก็จริง แต่ว่าเป็นสี technical ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้สีนี้ในการลงส่วนที่เราต้องการให้มีความนีออนเรืองแสงขึ้นมาค่ะ ก็คือส่วนที่เป็นลูกกลมๆนั่นเองที่เราลง Celestra Grey ลงไปเนาะ รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นด้ามอาวุธของเขาด้วย
และปุ๋ยจะไปต่อกับ Coelia Green Shade ค่ะ หรือว่าสีเฉดสีสุดท้ายของเราแล้ว ซึ่งสีนี้เนี่ยปุ๋ยจะใช้ลงสำหรับส่วนที่เป็นปลายอาวุธที่เราลง Tesseract Glow ไปหยกๆเลย รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นโล่ที่เราลงตัว Kabalite Green ลงไปค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถลงซ้ำได้สองรอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันมีความแบบชัดเจนของสีเนาะ
แล้วพอเราลงส่วนของสีเฉดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าตัวของ Geomancer ของเราเนี่ยมีแบบว่ามิติแล้วก็ตัว detail ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะกับพวกที่เราลง Tesseract Glow ลงไปค่ะ คือมันดูเป็นความแบบสว่าง glow glow ค่ะ เหมือนกับอาวุธที่กำลังเรืองแสงอะไรอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาลงในส่วนที่เป็นฐานกันค่ะ ที่ยังโล่งๆโล้นๆตรงนี้ แล้วปุ๋ยก็จะมาทำให้มันดูเหมือนแบบพื้นดินแตกๆกัน ซึ่งเราจะใช้สีอะไรกันนั้น ไปชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
มาทำส่วนฐานของเราต่อกันดีกว่าค่ะ ด้วยสี Agrellan Earth นั่นเอง ซึ่งตัวสีนี้เนี่ยเขาจะมีความเรียบนะคะ แต่ว่าพอเวลาเราลงไปแล้วแล้วรอให้มันแห้งเนี่ย ตัวเนื้อของเขาเนี่ยมันจะแตกค่ะ แล้วก็กลายเป็นพื้นผิวที่เหมือนกับดินแห้งนั่นเอง ซึ่งถ้าเราลงไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะหนาแล้วก็แตกมากเท่านั้นนะคะ แต่ว่าปุ๋ยไม่ได้ลงหนามากขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าตัว Geomancer ของเราเนี่ยค่อนข้างโหลดต่ำอ่าเขาก็จะลงยากนิดนึง เพราะงั้นเราลงบางๆค่ะ เท่านี้ก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยถูกฟื้นขึ้นมาจากสุสานละ
และนี่ก็คือหลังจากที่เราลงตัวฐานลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้วย Agrellan Earth นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวสีนี้เนี่ยมันจะเป็นฐานที่แบบแตกๆนิดนึง ซึ่งจะช่วยทำให้ตัว Necron ของเราเนี่ยดูเหมือนกำลังอยู่บนสมรภูมิรบที่มีความแบบดินแห้งนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเนี่ยปุ๋ยก็พร้อมและที่จะพาตัว Necromancer เอ้ย Geomancer เอา Necron กับ Geomancer มารวมกัน เอาไปลงไฮไลท์ต่อกันค่ะทุกคนหรือว่าการลงแสงนั่นเอง ซึ่งจะช่วยทำให้ตัว Necron ของเราเนี่ยดูมีความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ ทั้งในส่วนของอาวุธ แล้วก็ในส่วนของเกราะของเขาเองด้วย ถ้าเราใช้สีอะไร เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เราจะมาเริ่มไฮไลท์แรกของเราด้วยสี Iron Breaker ค่ะ ปัดปัดปัดลงไปเฉพาะส่วนที่เราต้องการให้มันสว่างขึ้นมา อย่างตัว detail ของเขาเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะดูโดดเด่นขึ้นมามากด้วย ในส่วนของ Warpstone Glow ค่ะ ปุ๋ยจะใช้ในการ dry brush เฉพาะส่วนที่เป็นเกราะสีดำของตัว Geomancer เท่านั้นนะคะทุกคน ตรงไหนอยากเห็นชัดหน่อยก็ลงซ้ำได้เลยนะคะ แต่ว่าพยายามทำให้ปลายพู่กันของเขาเนี่ยแห้งไว้ตลอดเวลานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเวลาปัดไปแล้วมันจะเกิดคราบเอาได้ ทีนี้ปุ๋ยจะพาทุกคนมาต่อกับ Moot Green ค่ะ หรือว่าส่วนสีเขียวของเราอีกแล้ว แต่ว่าสีเขียวตัวนี้เนี่ยปุ๋ยจะใช้ในการเก็บเกรดแค่เฉพาะส่วนที่เป็นเขี้ยวของตัว Geomancer ค่ะ รวมไปจนถึงส่วนที่เป็นโล่ของเขาด้วย ปาดลงไปบางๆค่ะ แค่เส้นเล็กๆเท่านั้นเอง เท่านี้มันก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว และเราจะไปกันต่อที่ Balthasar Gold กันค่ะทุกคน ซึ่ง Balthasar Gold เนี่ยปุ๋ยจะใช้ในการ dry brush เฉพาะส่วนที่เป็นสีทองเท่านั้นนะคะ ปัดลงไปได้เลยค่ะ เฉพาะจุด เพียงเท่านี้ตัวสีทองของเรา มันก็จะดูคล้ายคลึงกับตัวหน้ากล่องขึ้นมาแล้ว ปุ๋ยจะพาทุกคนมาปิด job ด้วยสีสุดท้ายกันด้วย Ulthuan Grey ค่ะ ซึ่งสีนี้ปุ๋ยจะใช้ในการไฮไลท์แค่เฉพาะส่วนที่เป็นหน้ากากของตัว Geomancer นะคะ ตัวโล่ของเขาด้วย ส่วนไหนที่เราต้องการให้มันดูสว่างที่สุดเนี่ย ที่เราลง Moot Green ไปก็แต้มลงไปได้เลยค่ะ เหมือนจะเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน เพราะปุ๋ยจะเติม Citadel Cobbrass หรือว่าตัวหญ้าปลอมของตัว Citadel Color ลงไปด้วยค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายเพียงนิดเดียวเอง เพียงแค่แกะออกมา แล้วก็เลือกไซส์ขนาดที่ต้องการค่ะ ดึงออกมาแล้วก็แปะลงบนฐานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีกาวให้ในตัวด้วย ใช้งานง่ายมากๆเลย
และนี่ก็คือ Geomancer แห่ง Necron นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งปุ๋ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีแค่ไม่กี่สีก็จริงค่ะ แต่ว่าเราทำกันเนี่ยมันมือมากๆเลย แล้วก็ใช้แค่ไม่กี่สีเท่านั้นเอง ซึ่งปุ๋ยบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำสนุกค่ะ ใช้เพียงขั้นตอนแค่ไม่กี่ขั้นตอน เราก็จะได้โมเดลที่สมจริงสวยงามพร้อมนำไปใช้งานบนสนามรบแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการ paint เจ้าตัว Geomancer แบบนี้เนี่ย ก็สามารถหาได้จากกล่องนี้เลยค่ะ ปัง นี่กล่อง Kill Team Tomb World ค่ะ ซึ่งเจ้ากล่องนี้เนี่ยไว้บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าข้างหลังเขาบอกว่า ปัง นี่เราก็จะได้ทั้ง Necron ค่ะ แล้วก็ฝั่ง Deathwatch ด้วย นอกจากนี้เราก็จะได้พวกสนามกับ terrain ต่างๆด้วยนะคะทุกคน รวมไปจนถึงพวกโทเค็นแล้วก็ตัว Data Card ค่ะทุกคน ซึ่งไว้บอกเลยว่าเนี่ย ซื้อไปเราสามารถเล่นได้สองคนด้วย แล้วก็สามารถเอามานั่ง paint แบบสวยๆ เอาไปตั้งโชว์ หรือว่าเอาไปนั่งเล่นบนสนามกับเพื่อนๆก็ได้ค่ะทุกคน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะคะที่ Legendary Wargame ค่ะ จะ walk in เข้าไปในร้านหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้เลยนะคะทุกคน นอกจากนี้แล้วใครที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านการ paint แบบนี้เนี่ย ก็สามารถทักแชทเพจของ Legendary Wargame ค่ะ หรือว่าจะ walk in เข้าไปในร้านก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะได้คำแนะนำดีๆไปใช้กับโมเดลตัวอื่นๆที่บ้านของเราได้ด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ใครที่อยากให้ปุ๋ย paint อะไรไปในคลิปต่อๆไป หรือว่าอยากให้ paint อะไรจากเจ้ากล่องนี้อีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ปุ๋ยก็จะอ่านแล้วก็แอบเอาไปใช้ในสำหรับคลิปต่อๆไปของปุ๋ยด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Warhammer แล้วก็ข่าวสารของ Legendary Wargame กันด้วยนะทุกคน วันนี้ปุ๋ยกับ Geomancer ไปละ บ๊ายบายค่ะ